สวัสดีครับผมช่างแดนแคนครบรีแฮร์ดีไซน์วันนี้ก็จะมาตัดผมทรงขอบอันนี้ออกแนวขอบแบบถา่จริงเขาสั่งลงทรงสูงเลครับผมก็ผมก็เลยเปลี่ยนแนวให้เขาให้มันดูแบบทันสมัยสักหน่อย นี่ก็จะเป็นอีกทรงนะครับอ่าจะเป็นแบบแนวซอยั้นไก่ซอยซอยอย่างเดียวซอยแบบออกมาสไตล์เกาหลีเลยครเมื่อสิบปีที่แล้วก็เป็นทรงที่เขาวัยรุ่นจะชอบมาก It's so it's so it's so I got my a I gas, think I'm okay last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness. Hilarious. You think you're my time?